ครับสำหรับหลายคนที่ใช้งานมือถือนะครับ บางครั้งเพื่อนๆลองสังเกตนะครับ หน้าจอของเรานะครับ มีการสะท้อนแสงนะครับ เห็นไหมครับ ดังนั้นการที่เราติดตัวฟิล์มกันรอยมีผลนะครับ เราติดฟิล์มกันรอยแบบด้านนะครับ อย่างที่ในคลิปก่อนๆเราแนะนำไปนะครับ ก็ช่วยลดการสะท้อนแสงกับแสงไฟหรือว่าแสงจาก ภายนอกที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับ เพื่อนๆลองดูความแตกต่างนะครับ เห็นไหมครับ แสงหลอดไฟที่อยู่บนหน้าจอสองตัวนะครับ ด้านซ้ายติดตัวกระจกกันรอยแบบด้านนะครับ ด้านขวาก็ติดกระจกกันรอยแบบใสนะครับ เพื่อนๆลองดูแสงสว่างที่สะท้อนออกมานะครับ เห็นไหมครับ ตัวติดกระจกแบบด้านก็จะช่วยสอบได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าน่าจะงานตอบโจทย์นะครับสำหรับใครที่ต้องการ ซอฟสายตาในส่วนของการสะท้อนแสงมาบนหน้าจอของเราที่เราใช้งานอยู่นะครับ